อะไรกันเนี่ย ลอแข็งแกร่งกว่าโกโจจริงอย่างนั้นหรอ เฮ้ย เก๋เปล่าวะ เอาละครับทุกคนนะกราบสวัสดีเข้าสู่ช่อง Anime Battle นะครับผมนะฮะนะฮะประเด็นนี้นะครับผมลอปะทะโกโจเนี่ยครับผมก็ได้มีน้องคนหนึ่งนะครับ request เข้ามาครับพี่ครับขอลอปะทะโกโจหน่อยครับผมนะฮะก็อ่ะได้เลยครับผมเดี๋ยวพี่จะอธิบายความสามารถของรอและโกโจกันเองนะครับว่าวันเนี้ยใครจะอยู่จุดสูงสุดมากกว่ากันนะฮะผมต้องมาดูกันเลยดีกว่า หรือเรียกว่าแข็งแกร่งได้มากกว่ากันนั่นเองนะครับผมนะฮะตรงนี้นะครับก็จะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นเพียงเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพียงเท่านั้นนะครับถ้าหากใครจะตีกันนะครับก็ตีกันใต้คอมเมนต์นะครับผมนะฮะ <laughs> ไม่ใช่แล้วนะครับก็อย่าตีกันเลยนะครับเป็นแค่การวิเคราะห์สเกลพลังโดยรวมเบื้องต้นเท่านั้นนะครับผมคลิปนี้นะก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะใครแข็งแกร่งกว่าก็ค่อยว่ากันทีหลังนะครับผมนะฮะเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่า ทราฟาก้ารอนะครับผมเขาเป็นกัปตันกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดนะครับจากทะเลนอร์ทบลูเนี่ยซึ่งเรียกได้ว่าเป็นที่เดียวกันกับ X Drake อีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นซูเปอร์โนวาเช่นเดียวกันครับหรือเป็น spy ของกองทัพเรือนั่นเองนะครับผมนะจึงดูเหมือนทั้งสองคนนี้รู้จักประวัติของกันและกันดีนะครับแต่เราไม่ได้มาพูดถึง Drake นะครับวันนี้เรามาพูดถึงลอนะครับผมนะลอเนี่ยนะครับผมเป็นผู้ที่มีความสามารถทางผลโอเปโอเปเลยนะครับหรือผลห้องผ่าตัดนั่นเองนะครับผลผ่าตัดนั่นแหละครับเรียกง่ายๆนะฮะความสามารถของเขานะครับนะฮะในการสร้างช่องว่างระหว่างอากาศดูคล้ายห้องผ่าตัดนะครับส่วนตัวที่มีเพียงลอเท่านั้นนะครับที่เป็นเจ้าของและควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภายใต้รูมของเขาได้นั่นเองนะครับโดยความสามารถนี้ของเขานะครับสามารถแยกทุกสิ่งทุกอย่างหรือตัดหรือต่อได้หมดเลยครับนะฮะซึ่งเป็นเขาคนเดียวเท่านั้นนะครับที่สามารถทำได้นะครับเพราะว่าใครก็ตามนะครับที่เข้ามาอยู่ในวงของ Shamble หรือ room ของลอนะครับผมจะไม่สามารถหลบการโจมตีของลอได้เลยนะครับยกเว้นเพียงผู้ที่มีฮาคิเหนือกว่านะครับผมนะฮะตรงนี้เลยครับเรียกได้ว่านะครับขอแค่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาอยู่ในระยะ room ของลอนะครับก็ไม่มีอะไรกันได้แล้วครับคือไม่มีเงื่อนไขนั่นเองนะครับพลังโจมตีของลอคือถ้าอยู่ในวงเนี้ยเป็นดังทุกอย่างของลอที่รอหวังเลยครับผมเขาสามารถควักหัวใจคู่ต่อสู้ออกมาได้นะครับผมสามารถตัดคู่ต่อสู้ได้นะครับไม่ว่าคุณจะมีพลังยังไงครับแต่เมื่อเข้ามาอยู่ในพลังของรูมลอแล้วแล้วก็นะครับทุกอย่างจะจบสิ้นเลยก็ว่าได้นะครับลอยังสามารถวาร์ปได้ด้วยนะครับผมโดยใช้ room เขาเป็นประโยชน์นะครับผมนะฮะเขาสามารถวาร์ปไปจุดๆนั้นได้นะครับ room ของเขาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยใหญ่มากพอพอที่จะให้เขาเนี่ยเคลื่อนย้ายไปจุดจุดหนึ่งได้เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะเป็นผลค่อนข้างโกงมากๆครับตรงเนี้ยคือใครเข้ามาใน room นี่คือจบเลยครับผมนะฮะต้องมีฮาคิที่แข็งแกร่งกว่าลอเท่านั้นถึงจะสามารถต้านลอได้นะครับส่วนตัวละครที่ไม่มีฮาคินะครับหรือ มีระยะการโจมตีที่ไกลมากๆเนี่ยลอก็สามารถจัดการได้ครับเพราะว่าการเข้ารูมของเขานั้นเขาจะสามารถโจมตีได้ที่แบบว่าคืออยู่ในวงอ่ะคือเสร็จลอหมดเอาง่ายๆนั่นแหละครับผมแต่ผมจะอธิบายยังไงดีก็จะเรียกว่าเป็นการโจมตีที่แบบว่าเหมือนกับไม่สนระยะครับผมเพราะว่าถ้าอยู่ในวงของรูมแล้วก็คือจบเลยครับต่อมานะครับผมสแกนนะครับผมเป็นท่าที่ลอเนี่ยสามารถรับรู้ถึงเครื่องมือสื่อสารต่างๆได้นะครับหากศัตรูของเขาเนี่ยพกพวกแบบจำพวกแบบของสื่อสารมานะครับเนี่ยรอเนี่ยก็จะสามารถสแกนเจอทันทีเลยนะครับโอ้เป็นท่าที่ค่อนข้างได้แบบได้เปรียบมากครับสแกนเลยว่ามีแบบเครื่องมือสื่อสารอะไรไหมนะฮะและต่อมานะครับผมก็เป็นท่าของ Radio Knife นั่นเองนะครับผมจะเป็นการฟันใส่ศัตรูเนี่ยโดยในที่รอจะฟันเนี่ยจะเกิดปรากฏการณ์กระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นที่ดาบของรอนะครับผมแล้วก็ฟันใส่ศัตรูเนี่ยจำนวน สี่ถึงห้า ครั้งนะครับหรือมากกว่านั้นนั่นเองนะฮะเมื่อถูกฟันไปแล้วนะครับบอกได้เลยว่าฟื้นฟูไม่ได้นะครับไปสักระยะหนึ่งนั่นแหละครับผมและร่างกายก็จะขาดออกเป็น สี่ถึงห้า ส่วนนะครับ ท่านี้นะครับถ้าหากใช้ในรูมเนี่ยจะเป็นท่าที่รุนแรงมากๆและมีประโยชน์มากที่สุดเลยนะครับผมเรียกเลยก็ว่าได้นะฮะต่อมานะครับผมเป็นท่านะครับ Counter Shock นะครับผมเป็นท่าที่ต้องยกมือทั้งสองข้างซ้ายและขวานะครับผมกำหมัดไปด้านหน้านะครับผมและเห็นรอยสักนะครับผมตามแหล่งต่างๆเลยและเขียนไว้ตรงนิ้วเลยนะครับ ว่า Death นะครับผมเป็นเหมือนท่าที่ยมทูตเนี่ยมอบความตายให้กับทุกคนเลยนะครับโดยยื่นมือออกไปนะครับก็จะเกิดกระแสไฟฟ้าช็อตศัตรูนะครับและทำการระเบิดใส่ในเวลาเดียวกันด้วยครับท่านี้เป็นท่าที่แรงมากนะครับสามารถล้มศัตรูได้เลยนะครับผมนะฮะและต่อมานะครับผมก็จะเป็น Gamma Knife นะครับผมเป็นท่าไม้ตายของลอเนี่ยที่เรียกได้ว่าเป็นท่าที่รุนแรงที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับช่วงหนึ่งนะครับช่วงหนึ่งนะเป็นท่าที่แรงที่สุดในช่วงหนึ่งนะฮะ ก็จะมีกระแสไฟฟ้าเนี่ยขึ้นที่มือหรือดาบนั่นเองสามารถทำได้นะทำได้สองแบบเลยนะครับผมแทงใส่ศัตรูเนี่ยมันจะทำลายระบบร่างกายภายในของศัตรูเนี่ยแหลกเหลวไปหมดเลยนะครับหรือง่ายครับท่านี้นะครับทำลายจากภายในเลยครับผมโดยไม่สามารถป้องกันได้อย่างแน่นอนครับอวัยวะทุกอย่างจะฉีกขาดแหลกเหลวไปหมดเลยนะครับผมท่านี้ค่อนข้างแรงนะฮะต่อมาครับผมก็จะเป็น Shock Wille นะครับผมนะก็จะเป็นการขยายดาบใหญ่นะครับและพุ่งศัตรูเลยท่านี้นะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายอย่างมากแก่ภายในเช่นกันนะครับและต่อไปนะครับท่าสุดท้ายนะครับผม Puncture Will นะครับผมนะฮะก็จะเป็นการขยายดาบเช่นกันแต่มีการยืดและสร้างความเสียหายที่มากกว่า Shock Will มหาศาลมากเลยนะครับผมท่านี้นะครับใช้ปิดฉากบิ๊กมัมเลยนะครับจนพ่ายแพ้ไปในที่สุดเลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมการสรุปความสามารถของลอนะครับหรือ ability ต่างของลอนั่นเองนะครับผมนะฮะต่อมาครับผมเราก็จะไปที่โกโจซาโตรุนะครับพ่อหนุ่มสุดหล่อของเรานั่นเองนะครับ โกโจซาโตรุเนี่ยนะครับผมเป็นผู้ใช้คุณไสยที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องเลยก็ว่าได้ณตอนนี้นะครับผมนะฮะโดยเขาเนี่ยจะมีวิชานะครับโดยวิชาแรกเนี่ยก็จะเป็นวิชามุคาเกนหรือวิชาไร้ขีดจำกัดนั่นเองครับผู้ใช้เนี่ยสามารถควบคุมพื้นที่ว่างเปล่าได้เลยนะครับผมและต่อมานะครับก็จะเป็นมุเกนนะครับก็จะเป็นช่องว่างระหว่างผู้ใช้กับอีกฝ่ายนะครับที่ทำให้การโจมตีเนี่ยยิ่งเข้าใกล้เนี่ยยิ่งช้าลงเหมือนหยุดนิ่งไปเลยก็ว่าได้เลยนะครับผมเป็นอะไรค่อนข้างโกงเลยทีเดียวนะครับมุเกนเนี่ยต่อมานะครับผมสายเวทหมุนทวนสีชาตินะครับผมก็จะเป็นการบีบอัดมุเกนหรือพื้นที่ว่างเปล่านั่นเองนะครับ และเมื่อถูกออกไปพื้นที่ว่างเปล่านั้นก็จะระเบิดออกมาสร้างความเสียหายได้ในระยะไกลเลยนะครับและต่อมานะครับผมก็จะเป็นสายเวทเนี่ยหมุนตามสีครามนะครับผมนะฮะเป็นสนามแม่เหล็กที่ยิ่งใส่พลังสายเวทมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งเกิดแรงดึงดูดมากเท่านั้นนะครับสร้างความเสียหายในระยะไกลเนี่ยได้เช่นกันเหมือนกันเลยนะครับต่อมาครับผมก็จะเป็นสายเวทหมุนตามขั้นสูงสุดนะครับเป็นการสร้างจุดศูนย์กลางของสุญญากาศนะครับที่มีแรงดึงดูดเนี่ยมหาศาลอย่างมากครับผมสร้างความเสียหายเนี่ยที่รุนแรงนะครับแต่อนิเมะเนี่ยยังไม่ปรากฏขึ้นมานะหรือจะปรากฏแล้วสักนิดนึงก็ยังดีนะครับ <laughs> ก็อาจจะไม่ใช่นะฮะอะไรอย่างนี้ต่อไปครับผมก็จะเป็นห้วงสุญญตานะครับสีม่วงนะครับโดยห้วงสุญญตาครับก็จะเป็นการประสานพลังงานระหว่างสายเวทหมุนตามและสายเวทหมุนทวนนะครับก่อให้เกิดการบีบอัดของห้วงสุญญากาศนะครับและเป็นการโจมตีเนี่ยที่รุนแรงที่สุดนะครับที่สามารถสร้างความเสียหายในระยะไกลได้เลยก็ว่าได้นะครับต่อมาครับผมก็จะเป็นพรมแดนไร้เขตนะครับหรือเป็นการกางอาณาเขตของโกโจนั่นเองนะครับก็จะเป็นการกางอาณาเขตเนี่ยภายในมุกเกนนะครับซึ่งเนี่ยมันจะบังคับให้อีกฝ่ายเนี่ยประสาทสัมผัสของอีกฝ่ายรับรู้ต่างๆของอีกฝ่ายเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะเป็นอัมพาตและรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่สัมผัสนะฮะรับรู้อะไรไม่ได้เลยนะครับผมในเวลาเดียวกันเหมือนกันแต่ก็จะเป็นเหมือนกับการยัดข้อมูลสิ่งต่างๆที่ไร้ขีดจำกัดเนี่ยเข้าไปในหัวของศัตรูเลยก็ว่าได้เลยนะฮะและต่อมานะครับผมก็จะเป็นเนตรเรียวคุกันนะครับเนตรเรียวคุกันเนี่ยดียังไงเนตรเรียวคุกันเนี่ยสามารถมองทุกอย่างได้อย่างทะลุปลุกโป่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านสัมผัสนะครับทั้งหมดเลยนะครับหรือพลังไสยเวทเลยนะฮะสามารถรับรู้ได้หมดเลยนะครับและยังสามารถรับรู้ไสยเวทรอบด้านหรือรอบตัวเขาได้หมดเลยนะครับเป็นพลังที่ค่อนข้างโกงมากเลยนะครับผมต่อไปนะครับผมก็จะเป็นทางฝั่งของม่านเขตแดนนะครับโดยม่านเขตแดนเนี่ยเป็นวิชาคุณไสยที่ใช้พลังเวทสร้างอย่างม่านเขตแดนเนี่ยขึ้นมาเพื่อปิดกั้นบริเวณนั้นๆนะครับจากโลกภายนอกนั่นเองคนอื่นเนี่ยจะสามารถเข้าไปได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับพลังของโกโจว่าจะให้เข้าไปหรือเปล่านะครับแค่นั้นนะครับยิ่งใช้พลังสายเวทมากเท่าไหร่นะครับประสิทธิภาพของม่านเนี่ยก็จะยิ่งสุดยอดมากเท่านั้นนะครับขึ้นกับโกโจแล้วว่าจะใช้ยังไงนะฮะและพลังทางกายภาพร่างกายของเขาโดยตรงเลยนะครับถ้าหากไม่ใช้เวทเนี่ยก็จะแข็งแกร่งเหนือมนุษย์ขึ้นมาอีกระดับสองระดับสามระดับเลยละครับผมเรียกได้ว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับทางด้านกายภาพ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสรุปแล้วนะครับพลังของทั้งสองตัวนี้นะครับเอาละครับผมต่อไปจะเป็นการวิเคราะห์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับโดยนำข้อมูลของทั้งสองตัวละครเนี่ยมา vs กันหรือวัดสเกลกันแค่นั้นเองเท่านั้นนะครับผมนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราฟังกันเลยดีกว่าว่าใครจะเป็นฝ่ายที่มีพลังเหนือกว่าและเก่งกว่าและมากกว่านะฮะ เอาละครับนะครับโดยรวมวันนี้แล้วนะครับเราก็จะวัดอยู่แค่สเกลมีห้าสเกลนะครับที่เราจะวัดนะครับวันนี้ครับอันดับแรกเลยนะครับก็จะวัดสเกล power นะครับผมต่อมาก็จะเป็น strength นะครับแล้วก็ speed แล้วก็ durability และอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสิ่งที่เสริมเข้ามานะครับคือ ability นะครับนั่นความสามารถนั่นเองนะครับผมนะฮะ โอเค ตรงนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่านะครับทุกอย่างเนี่ยเป็นการวิเคราะห์เบื้องต้นอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับโอเคครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าทางด้าน power นะครับทางด้าน power นะครับอันดับแรกเลยนะครับผมลอเนี่ยไม่สามารถปล่อยพลังได้นะครับหรือไม่มีพลังแบบว่าที่สามารถปล่อยแบบบุ้มบ้ามได้นะครับผมตรงนี้นะครับก็จะยกเป็นโกโจนะครับที่ได้ไปครับเพราะว่าโกโจเนี่ยมีพลังไสยเวทนะครับผมนะฮะส่วนต่อมาครับผมทางด้านกายภาพครับ strength นะครับผมก็จะเป็นทางทางด้านลอครับที่มีกายภาพที่สูงกว่าครับหรือร่างกายที่แบบ แข็งแกร่งกว่านะครับผม strength เนี่ยความแข็งแกร่งของเขาคือนำนำแน่นอนครับลอตรงนี้นะครับเพราะว่าทางด้านโลกวันพีซเนี่ยจะมีตัวที่มี strength เนี่ยสูงมากๆเลยนะครับประมาณนะครับผมนะฮะก็จะเป็น speed นะครับ speed โดยรวมแล้วถ้าหากไม่ใช้ teleport หรืออย่างอื่นเนี่ยลอก็ยังเร็วกว่าอยู่ดีนะครับผมตรงนี้มองได้จากแอนิเมะเนี่ยมองง่ายๆเลยนะครับ นะฮะต่อมานะครับผมก็จะเป็นนะครับผม durability นะครับในความทนทานของร่างกายนั่นเองนะครับโดยไม่นับมุเกนถ้ามุเกนโกโจเนี่ยไม่มีเนี่ยก็คือไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากครับโดนมีดแทงก็เจ็บได้แต่ลอนะครับโดนลูกกระสุนปืนโดนตัดแขนตัดอะไรไปก็โดนอัดไปกี่ครั้งนะครับลองยุลุกขึ้นได้เลยนะครับตรงนี้นะครับเรียกได้ว่าความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายเนี่ยลอเนี่ยเหนือชั้นกว่ามากๆเลยนะครับและต่อมาครับผมอันสุดท้ายนะครับผม ability ครับตรงนี้มันอย่างแน่นอนนะครับ ability นะครับหนึ่งเลยครับลอจะได้เปรียบโกโจครับผมว่าลอเนี่ยเมื่อเขาเนี่ยมีคู่ศัตรูเนี่ยที่เข้ามาในวง room ของเขาเนี่ยครับผมนะฮะแม้จะเป็นโกโจที่มีมุเกนนะครับบอกได้เลยครับว่ามุเกนเนี่ยตรงนี้นะครับเตรียมตัวได้เลยครับถ้าเข้าวง room ของลอนะครับก็คือโดนหมดนะครับไม่สนระยะแน่นอนครับอันนี้จริงจังพูดได้เต็มปากเลยว่าไม่สนระยะแน่นอนคือถ้าเข้า room ลอแล้วก็คือจบเลยครับสามารถควักหัวใจออกมาได้สามารถผ่าได้สามารถแยกส่วนได้ตรงนี้ครับคือถ้าเข้าวงลอไอ้ room ลอแล้วก็คือจบจริงๆครับนะฮะแม้ว่าโกโจเนี่ยจะมีความสามารถกางอาณาเขตหรือว่าอะไรต่างๆเยอะแยะกว่าครับแต่ว่าถ้าหากเข้า room ของลอแล้วลอเนี่ยสามารถทำทุกอย่างได้ดั่งใจครับเรียกได้ว่าเป็นพลังที่โคตรโกงมากๆเลยครับตรงนี้นะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับผมพลังของลอนะครับตรงนี้นะครับสเกลทั้งหมดนะครับโกโจเนี่ยก็จะได้ไปแค่ power นะครับส่วนลอเนี่ยจะได้ไปทั้งสี่สเกลเลยนะครับก็จะมี strength speed durability และก็ ability นะครับสรุปแล้วนะครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสเกลโดยรวมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นทางด้านทราฟัลการ์ลอนะครับที่เหนือกว่าโกโจซาโตรุอีกขั้นหนึ่งขึ้นไปเลยนะครับผมนะฮะต้องย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าคลิปนี้เป็นการวิเคราะห์เบื้องต้นเพียงเท่านั้นนะครับโดยจะนำสเกลข้อมูลหรือสเกลของ Anime Battle ทั้งหมดเนี่ยหรือสเกลของ Anime ตัวละครเนี่ยที่ผมพูดหมายถึงเนี่ยมาวัดกันโดยตรงแค่นั้นเองนะครับผมนะฮะโดยตัวละครทั้งสองฝ่ายจะไม่มีการ battle กันจริงจังมากนะครับก็จะเป็นการวัดสเกลโดยรวมทั้งหมดนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมถ้ายังไงใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับที่สำคัญนะครับตอนนี้ผู้ติดตาม YouTube จะห้าร้อย sub แล้วนะครับอย่าลืมกดเข้าไป sub กันด้วยนะครับผมฝากติดตาม YouTube กันด้วยนะครับผมนะฮะบ๊ายบายสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ